ทีนี้กว้างตากูยกมางานเอาตา กูวันนั้นร้อนอยู่บ้านไม่ไหวแล้ว ตัดสินใจไปอาบน้ำกันเนี่ยอาบที่น้อยในคลอง อยู่น้อยคลองนั้นอยู่กลางที่กู แห้งเดียวกันนี่จ้านะ น้ำมันเลยจ้า ไปถึงกูโดดตูมลงไป ลึกมาก500 เมตรได้ แห้งเดียวกันจริงจ้ากูว่า มันเนี่ยกูเห็นน้ำอย่างคนๆอยู่เลยรอยมึงเพิ่งขึ้นลบไปดิ กูลงไปถึงกูบ้วนปากเลยมันหัวกูกี้ไว้แล้ววันนี้น้ำมันออกไม่โลก ช่วยตายกู ทีนี้หมายความว่ากูโดดลงไปถึงทีนี้ ในคลองนั้นนะมึงโดดลงไปในคลองไปพบพญานาคคุ้งนั่งเล่นไพ่กันอยู่ ไม่เลิกตีนะ
เป็นแหละเมียเพื่อนก็ตาก็พาไปเที่ยวเมืองนอก ไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวญี่ปุ่นต้นไม้ไม่เคยพาเราไปเมืองนอกพาเมียเที่ยวมั่งไงตา
ไปตอนเช้ากูพาไปปักกิ่ง สักเดือนก็ไปดูไบกัน
ทำไมเลย
ปลูกลำนาว
ไอ้เปรต ตาปลอบลูกไม่จอบ เหมือนปี้ อันตังยังเต่าได้เม็ดกับแม่ไม้
ลูกแม่ไม้ไหนกูไม่เคยมั่วจริง
แต่ไม่ต้องมาเต็ด ย่อกวนคุณไปบ้าแม่ไม้ตั้งกล่องจี้นุ
มึงโรมาแต่ไหนล่ะใกล้จะแรงล่ะกูไม่อ่อนมั่วจริง
เต้นไม่ต้องมาเต็ดว่าเต้นได้กับพี่เจ้าฮันจริง
เมื่อใดกูไม่อ่อนมั่ว
ไม่ต้องมาหรอกกูไปแลดวงแล้วหมอบอกว่าไอ้เจ้าฮันอยู่กล่องจี้อวบอวบจังหวะเป็นครูอยู่
เป็นครูไอ้นู่นใกล้หนุ่มจีน
ตอนกลางวันพระจันทร์ไปไหน
ไปฉันเพล บางวันขี้เกียจก็ไม่ไป
ทำอย่างไรถึงจะได้เป็นครู
ทำผิด เพราะผิดเป็นครู
ลาอะไรมีสามหัว
ลาบานูน เป็นไง มึงว่ากูฉลาดไหม
ทำไมหน้าหนาว นกจากเมืองหนาวจึงบินมาไทย
เพราะถ้าเดินมาจะช้ามาก
แกงเขียวหวานทำอย่างไรถึงจะอร่อย
กิน มึงกินเชื่อกู
ปลาอะไรเข้าวัดไม่ได้
ปาหัวเจ้าอาวาส
บางเดือนมี30วัน บางเดือนก็มี31วัน แล้วเดือนที่มี28วัน มีกี่เดือน
มีทุกเดือน
รถตู้ไปกันหมดเลยนะฮะก็ไปกันตอนนั้นเพื่อนผมก็ไปเที่ยวทางเหนือกันบังเอิญประทานโทษผมปวดท้องฉี่ผมก็จะลงไปฉี่เพื่อนผมก็เมามันก็ลงไปด้วยพอดีมันมีเสาหลักกิโลอยู่ข้างทางพอไปฉี่เขาเขียนได้ว่าแม่ใจ21กิโลไอ้นี่ลงไปพอจะเยี่ยว โอ้ยตายหลุมศพเว้ยเฮ้ย แม่ใจ21โถแม่คุณตายอายุยังน้อยอยู่เลยว่ะ ก็หลบไปฉี่ทางอื่นพอฉี่เสร็จเดินขึ้นมาคราวนี้หลักกิโลมันต้องมีตราแผ่นดินเป็นรูปครุฑอยู่เงี้ยเพื่อนผมแม่งยกมือไหว้เลยสาธุดีนะแม่คุณตายในหน้าที่ หาว่ารับราชการอีกไปโธ่
ยายจื้นคะ
จ๋า
ถามหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยยายจื้นรับประทานอาหารยังไงคะ
เอาใส่ปากค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงว่าชอบรับประทานอาหารประเภทไหน
โอ้ย ฉันชอบที่สุดนั่นคือส้มปลาน้อยค่ะ
เออ ส้มปลาน้อย
ค่ะ
เพิ่นเอาปลาหยังเฮ็ด
โอ้ย บ่มีผู้ใดเอาปลาวาฬมาเฮ็ดส้มปลาน้อยดอก
พี่จะเอาหนูสาโคเลยเหรอคะ
เออ
โคละ 4,000 นะ สาโคโคละ 4,000 ถ้าสาโคก็ 12,000 แต่ถ้าขี้ไปที ทีละ 2,000 2,000 เท่ากับหกทีก็ 12,000 สาโคหกที 4,000 2,000 หกทีสา เดี๋ยวหนูไปเอาเครื่องคิดเลข
ไม่ต้อง ไม่ใช่ขายลาลัดวัด วัดพระธาตุนะ เด็กตกกินกู ไม่ต้องคิดเลข
ตกลงแล้วนะ
เออ พวกเราหุ้นกันตัวคนละ 4,000 นั่น มากูมา 2,500 นี่ ใช่ กูอยู่หลังเพื่อน กูอยู่จุดรับน้ำอ่ะ กูสู้อยู่หน้า กูเทียบเทียบนะ มึงก็รู้ ถึงเวลาท่วมปากหนังเป็น กู 2,500 ก็พอ
จะอคติเนาะ แต่เกลียด เจ้าชู้แม่เอ้ยแม่ กับเราไม่ค่อยเข้าแก่แล้ว กูไม่รู้ว่าเจ้าชู้
ไม่รู้เจ้าชู้อะไร
ไม่ต้องมาแล้ว ตั้งแต่ได้กันมาไม่เคยได้ออกจากบ้านพร้อมกันเสีย
อ๋อแล้วอะ
อ๋อมาเรือ
วันเด็กแก๊สระเบิดในครัว
ยืนแปะจะก็ตายออกนะ
มีผู้ชายหกอาชีพค่ะที่พูดสองแง่สองง่ามได้
หกอาชีพเหรอ พูดทะลึ่งได้ อาชีพที่ 1 คือ
คุณหมอจะพูดกับผู้หญิงว่า ถอดเสื้อผ้าแล้วนอนรอบนเตียงเลยครับ
อาชีพที่ 2
ทันตแพทย์
หมอฟันจะพูดว่า
อ้าปากกว้างๆ ตรงนี้เสียวไหมครับ
อาชีพที่ 3
คนส่งแก๊ส
และบอกว่า
จะให้ผมเอาเข้าข้างหน้าหรือเข้าประตูหลังดีครับ
อาชีพที่ 4
จิตรกร
คนวาดรูปเหรอ
เขาจะบอกว่า ผมใกล้จะเสร็จแล้ว คุณช่วยอยู่นิ่งๆ นะครับ
อาชีพที่ 5
พ่อค้าหมูปิ้ง
คนขายหมูปิ้งเนี่ยนะ อ่ะ เขาจะพูดว่า
เอาแบบมันๆ เลยไหมครับ
อาชีพที่ 6
ร้านดอกไม้
คนขายดอกไม้จะพูดว่า
วันนี้เอากี่ดอกดีครับ มีโปรรับสามดอกแถมอีกดอกหนึ่ง
เจ้า
ค่ะ
น้องยังรักกับผัว
ไม่ค่ะ ฉันไม่ใช่สนใจค่ะ แต่ฉันอีปล้ำแหละนี่ แต่ว่าไม่มีลูกฉันทุ่มไปแล้วนี่ เห็นแต่พอผู้ชายที่หล่อๆ ตรงสเปคก็ฉันเอาคนนั้นค่ะ
อ๋อ ถ้าเหมือนพี่นี่ได้เป็นพรือมั่งอะ
อ๋อ เหมือนพี่ใช่ไหมคะ
ครับ
พี่อยู่หล่อแล้วค่ะ คือผู้ชายแบบนี้เลยอยู่ในสเปคฉันเลย
นี่
ค่ะ
พี่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ซื้อรถแล้ว
ซื้อแล้ว
เท่าไหร่วะ
19,000
ดาวน์
เงินสด รถเหี้ยอะไรหมาเห่าก็เครื่องดับ ซื้อมาหาพ่อมึงเหรอ
ซื้อทำไม
ไปติดสัญญาณกันขโมยนะ
เหรอ
อุ้ย ไปจอดเดอะมอลล์สมน้ำหน้าหายไปแล้ว
รถหาย
สัญญาณหายรถอยู่
ว้าว
ถ้าเราฆ่าสัตว์เช่นยุง เพราะกลัวลูกเป็นไข้เลือดออก บาปไหมคะ
มีเจตนาฆ่า รู้ว่าสิ่งนั้นมีชีวิต มีเจตนาฆ่า ลงมือฆ่า และชีวิตจบ บาป
อ้าว ก็กลัวลูกเป็นไข้เลือดออกไง
ก็ถ้ากลัวลูกเป็นไข้เลือดออก ก็กรุณาคว่ำน้ำทุกน้ำที่อยู่ในบ้านตัวเอง อย่าให้มียุง
ทำแล้วแต่ยุงบ้านอื่นบินมา
ป้อง ยุงมีอายุแค่เพียง 7 วัน
แต่ถ้าวันนั้นมันมากัดลูกเรา
ก็มันกัดไปแล้วอะ ตีมันก็ตายฟรีอะ
ตีก่อนกัด ตบก่อนตาย
ฮะ
ตบมันแล้วมันค่อยๆ ตาย
ได้เจตนายังไง
กลัวลูกเป็นไข้เลือดออก
ชื่ออะไรคะเธอเนี่ย
ชื่ออาจค่ะ
สะอาด
ไม่จ้า นี่อาจเปล่าๆ นี่
ชื่ออาจเหรอคะ
ค่ะ
นามสกุลอะไรอะ
ขาดไม่ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้มีผัวไหมคะ
แม่หม้ายหน้าดำค่ะ ไม่ผัวเยอะ ชวนผัวตายหมดแล้ว
เหรอ
ค่ะ
เป็นเด็กใต้เหรอคะ
ค่ะ คนใต้ค่ะ ใต้แท้ๆ แต่มาอยู่กรุงเทพฯ นานแล้ว
อ๋อ เหรอคะ
ค่ะ
ไรแต่น้องไม่หาผัวล่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
อ้าว
ขี้คร้าน เบื่อแล้ว ไก่นี่เหมือนๆ กันเป๊ะ ไม่ใช่แปลกมาแต่ไหน ไม่ว่าเห็นของไก่สามปางเตี่ย มันเหมือนเป็น คร้านเอาเด้อ เบื่อเด้อ แต่ฉันแหลงตรงๆ ไม่ใช่ว่าแหลงสำนวนล่ะ เตรียมโยเห็นไก่มันเห็นน้ำเตเรียนเนี่ย มันเอือนไปเลยจังหวะ เอ้ย ออกไก่อะ
จังแล้ว
พี่หลวง ครับ เป็นคนจากบ้านไหน
ผมพัทลุง
หาเมียที่คอนสักคนนะหลวง เฮ้ ไม่ผมติดต่อให้
ใคร
หาสักคนนะ แม่หม้ายเมืองคอน เฮ้ ถ้าถึงได้เมียคนคอนสักคนแล้วพี่หลวง เอา ถ้าผมเชื่อวันแล้ว ชิบหายแล้ว
ใช่
ไม่ทำอะไรพืชเล่นในพาย
อ้าว
เอาไหมหลวง ผมติดต่อให้ พอดีแม่หม้ายยังอยู่คนหนึ่งแหละ อยู่ข้างบ้านผมนี่ ห่วงสองต้นนี่ โอ้
ข้างบ้านน้อง
ครับ ถึงผัวมันเพิ่งตายเลยฮะ ถึงมันสั่งผมมาแล้วว่า ถ้าผมขี่รถไปพบคนชายหล่อๆ ติดต่อให้มันสักคนมันว่า คือถ้าผมหาผัวให้มันได้คนหนึ่ง มันให้ผมทีเนี่ยเป็นค่านายหน้าขนาดเนี้ย
อ๋อ มีกันลาวนะ
อ๋อ สมัยนี้ซื้อรถก็มีนายหน้า ซื้อดินก็มีนายหน้า ถึงพี่หลวงเอาไม่เอา
เอา
ถ้าเอาก็รอเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเอาก่อนสักทีนะ คนหลังหนูเอากันไหมพี่หลวง ผมพอได้สองทีไม่ใช่เที่ยว พี่คะ ครับ แต่งงานกับน้องนะคะ ครับ พี่จะรักแต่น้องคนเดียว แต่คะ ครับ พี่คะ ถามจริงๆ สมมุติเราแต่งงานกันถึง สมมุติว่าน้องตาย พี่ทำพรือ
ทำพรือ ทำโลงเลย
มึงไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตแพรวๆ ได้ไหม
แม่เอ้ย อีปลุดปลุย แพรวๆ ยุ่มป่วมเปล่าอยู่ จริง
สำคัญ พี่รักน้องไหม
รักครับ
ถ้าน้องตายไป
น้องเกิดเป็นไร พี่เกิดเป็นนั้น
ถ้าน้องเกิดเป็นน้ำ พี่เป็นปลา น้องเป็นนา พี่เป็นข้าว น้องเป็นว่าว
กูชัก
มึงไปชักไอ้ปอนทีไป เบน บ้าแล้วกูเลย พี่คะ
ครับ
น้องเป็นน้ำ
พี่เป็นปลา
น้องเป็นนา พี่เป็นข้าว น้องเป็นมะพร้าว
พี่เป็น